ถ้าหน้าท้องคุณแข็ง คอเริ่มหนา หิวบ่อยโดยไม่รู้สาเหตุ มันอาจไม่ใช่แค่เรื่องของรูปร่าง แต่มันคือสัญญาณลึกๆจากภายในที่อาจเปลี่ยนชีวิตคุณได้เลย และคุณไม่จำเป็นต้องรอให้เป็นเบาหวานก่อนค่ะ เพราะคุณสามารถกลับมาอยู่ในภาวะปกติได้ ถ้าเข้าใจมันตั้งแต่วันนี้ ลองสังเกตตัวเองดูนะคะ อาการเหล่านี้คือสัญญาณเตือนที่สำคัญ ผิวบริเวณหลังคอที่เริ่มหนาคล้ำและมีรอยแตก มีติ่งเนื้อเล็กๆขึ้นตามคอแขน หรือผิวหนังบริเวณอื่นๆ ที่เรียกว่า skin tags มีข้อนิ้วสีเข้ม สีผิวไม่สม่ำเสมอ รอบเอวหนามากกว่าครึ่งหนึ่งของส่วนสูง หน้าท้องแข็งกดแล้วแน่นๆ ไม่นิ่มเหมือนเมื่อก่อน สิ่งเหล่านี้มันไม่ใช่แค่โรคอ้วน หรือปัญหาโรคผิวหนังธรรมดานะคะ แต่มันคือสัญญาณของ insulin resistance หรือภาวะดื้ออินซูลิน ที่นำไปสู่ hyperinsulinemia หรือภาวะอินซูลินสูงเรื้อรัง และนี่เป็นจุดเริ่มต้นของโรคเบาหวาน ความดันสูง โรคหัวใจ โรคเรื้อรังอื่น ๆ ที่เราเรียกกันว่าโรค เอ็น ซี ดี และปัญหาการลดน้ำหนักเท่าไหร่ก็ไม่ลง แล้วทำไมร่างกายเราถึงดื้ออินซูลินล่ะคะ เพราะทุกครั้งที่เรากินอาหารที่มีคาร์โบไฮเดรตระดับน้ำตาลในเลือดจะพุ่ง ตับอ่อนก็จะหลั่งอินซูลินมาเพื่อจัดการกับระดับน้ำตาลในเลือด และถ้าเรากินจุกจิกกินบ่อยๆทั้งวัน ตับอ่อนก็ผลิตอินซูลินออกมาทั้งวันค่ะ พออินซูลินสูงตลอดร่างกายก็ดื้อ พอเซลล์ไม่ตอบสนองต่ออินซูลิน ตับอ่อนก็ต้องหลั่งอินซูลินเพิ่มอีก ทำงานหนักเข้าไปอีก และจังหวะที่อินซูลินสูงเนี่ยแหละ ร่างกายจะอยู่ในโหมดเก็บไขมัน และไม่เผาผลาญไขมันออกไป พลังงานที่เหลือก็กลายเป็นไขมันสะสม เก็บตามตัวอย่างต้นแขนต้นขาหน้าท้อง คอ รวมถึงอวัยวะภายในที่เรียกว่า visceral fat หรือไขมันช่องท้อง ตัวนี้แหละทำให้พุงคุณแข็ง ถ้าคุณอยู่ในภาวะ insulin resistance คุณจะหิวบ่อย เหนื่อยง่าย สมาธิสั้น ง่วงทั้งวัน อารมณ์แปรปรวน แต่เราสามารถ reverse หรือกลับมาอยู่ในสภาวะปกติได้โดยไม่ต้องใช้ยานะคะ ต้องเข้าใจหลักการที่สามารถทำให้อินซูลินกลับมาอยู่ในระดับปกติให้ได้ ก็คือต้องหยุดการกินจุกจิกทั้งวัน กินอาหารเป็นมื้อๆ ให้ร่างกายได้พักการหลั่งอินซูลินบ้าง ยืดมื้อแรกของวันให้ช้าลงด้วยการทำ intermittent fasting หรือ ไอ เอฟ มื้อแรกเนี่ยควรเน้นโปรตีนไขมันดีและไฟเบอร์ เพื่อช่วยให้ร่างกายอิ่มนาน และเข้าสู่โหมดเผาผลาญไขมันได้ง่ายทั้งวัน ลดอาหารที่มีแป้งน้ำตาลสูงโดยเฉพาะในมื้อแรกของวัน ดื่มน้ำเปล่าให้เพียงพอ และเดินเบาๆหลังอาหาร แต่ถ้าการปรับพฤติกรรมแบบนี้มันเป็นเรื่องยุ่งยากสำหรับคุณ บุ๋มมีตัวช่วยค่ะ คือโปรแกรม Feel Great ที่บุ๋มใช้อยู่เป็นประจำนะคะ เป็นตัวช่วยให้อินซูลินกลับมาอยู่ในระดับสมดุลได้โดยไม่ต้องปรับพฤติกรรมแบบสุดโต่ง มีไฟเบอร์สูตรเฉพาะช่วยชะลอการดูดซึมแป้งและน้ำตาล มีชาเยอร์บ้ามาเต้สกัดแบบ Purify เกรด Genomceutical ช่วยลดความอยากอาหาร และเพิ่มการเผาผลาญไขมัน ทั้งหมดนี้จะช่วยให้คุณทำ ไอ เอฟ ได้นานขึ้น ง่ายขึ้น หิวน้อยลง ไม่อยากกินจุกจิก ลดการดื่มกาแฟ เพิ่มการเผาผลาญไขมันได้ ถ้าอยากได้ตัวช่วยพิมพ์สนใจหรือทักมาหาบุ๋มได้เลยค่ะ แล้วเจอกัน บาย.